นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการที่แนะนำนะครับ การ Export ไฟล์วิดีโอนะครับ ซึ่ง ในที่นี้นะครับพอหลังจากที่ คุณครูนะครับได้ตัดต่อคลิปนะครับได้ใส่ ภาพใส่วิดีโอใส่เสียง นะครับหรือว่าใช้ transition หรือใช้ข้อความหรือใช้สติกเกอร์ หรือใช้ เทคนิคในการซูม นะครับ หรือว่าการ crop นะครับ ต่างๆนะครับหรือว่า overlay นะครับหรือว่า pan นะครับ ต่างๆครบถ้วนแล้ว นะครับก็มาถึงการที่จะ Export ไฟล์นะครับ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้นะครับ Export ไฟล์ก็คือนำไฟล์วิดีโอนะครับ ที่เกิดจากการตัดต่อมามาทำการ ส่งออกนะครับ นะครับก็คลิกที่ Export ครับ ดังนั้นนะครับ ไฟล์ก็จะมีหลายรูปแบบครับเช่น เอ็ม พี สี่ V เอ วี ไอ เอ็ม โอ วี เอ็ม พี อี จี หนึ่ง เอ็ม พี อี จี สอง นะครับ ดับเบิลยู เอ็ม วี นะครับนี่คือชื่อนะครับที่จะใช้นะครับ ดังนั้นนะครับถ้า M การที่เราจะ Export ไฟล์นะครับเช่นไฟล์ตัวนี้ผมนะครับถ้า Export ไปนะครับขนาดไฟล์จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสองร้อย เมกะเมกะไบต์นะครับ ตัวนี้คือที่เก็บครับนี่คือชื่อไฟล์นะครับ นะครับผม Export นะครับ ดังนั้นชื่อไฟล์เราก็แต่ง นะครับผมนี่คือ นะครับการใช้ More Tool นะครับ เครื่องมืออื่นๆนะครับอันที่สามสมมุตินะครับ ที่เก็บของผมอยู่ที่ Lenovo นะครับวิดีโอนะครับ Movavi Library นะครับของเพื่อนครูก็แล้วแต่ที่เราจะกำหนดว่าจะ ให้ Export ไฟล์ไปที่ไหนนะครับ นี่คือไฟล์ขนาดใหญ่ครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผมถ้าผมใช้งานละเอียดก็จะ Export เป็นไฟล์ขนาดใหญ่ แต่ถ้าเพื่อนครูนะครับคุณครูจะ Export นะครับให้ไฟล์ขนาดเล็กลงนะครับ สั้นลงนะครับก็แนะนำไปที่ Advanced ครับคลิก Advanced นะครับ Video Codec นะครับอาจจะใช้ เอ็ม พี อี จี โฟร์ นะครับ ความละเอียดก็ให้น้อยลงมาเช่น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ คูณเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ frame rate ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด นะครับ bitrate auto นะครับ เสียงก็เป็นสเตอริโอนะครับ sample rate สี่พันสี่ร้อย อ่า สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะครับ ก็ลองโอเคนะครับ ฉะนั้น นะครับเมื่อเรา เลือกนะครับ ไปนะครับ ก็ นะครับก็จะได้ไฟล์นะครับที่ เหลืออยู่ สองร้อยหกสิบ นะครับ นะครับ Advanced นะครับ ตอนนี้นะครับ สมมติเราจะให้ไฟล์เล็กลงมาอีกนะครับหกร้อยสี่สิบนะครับ เราก็โอเคเข้าไปนะครับ ขนาดไฟล์ก็จะเล็กลงมานะครับ ผมลอง Export ดูนะครับถ้าเราใช้ไฟล์ขนาดเล็กๆนะครับ ไฟล์ที่จะออกมา จะเป็นยังไงนะครับ หนึ่งคือระยะเวลานะครับ ก็จะเหลือ แปด นาทีกว่าๆสำหรับ ไฟล์วิดีโอที่ มีความยาวที่ผมใช้นะครับ เจ็ดนาทีนะครับก็ใกล้เคียงกัน นะครับผมลอง start นะครับ Export นะครับ ซึ่ง ในการดูในโทรศัพท์นะครับไฟล์ก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่นะครับ แต่ถ้าคุณครูต้องการความ ละเอียดของวิดีโอที่ดีนะครับ ก็ต้องใช้อย่างที่ผมว่านะครับคือ ความละเอียดสูงสุดนะครับ นั่นคือสิ่งที่ อยู่ที่เรานะครับแต่ก็แลกมาด้วย ด้วยอะไรครับก็แลกมาด้วย เวลานะครับในการ Export ที่นานขึ้นนะครับ เพราะว่าในการตัดต่อวิดีโอนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ เครื่องนะครับก็ไปแค่ ดูตำแหน่งนะครับที่เขาจะมา render นะครับ หรือว่านำมา Export นะครับไปดูตำแหน่งของภาพของเสียงที่เราจะนำมาใช้จากการที่เราตัดต่อแต่ภาพหรือว่าเสียงต้นฉบับ ก็ไม่ได้ถูกดำเนินการนะครับเหมือนกันกับการใช้โปรแกรมพวก Microsoft Word นะครับ หรือโปรแกรมอื่นๆนะครับนั่นคือสิ่งที่ เป็นความแตกต่าง ระหว่างโปรแกรมที่ ใช้นะครับในการตัดต่อวิดีโอทั้งหมด นะครับสำหรับโปรแกรม Movavi Video Editor Plus นี่นะครับถือว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดการต่อนะครับ หรือการใช้อะไรนะครับเราไม่ต้อง ทำมาจากข้างนอกเราทำสามารถทำมาใน แทร็กที่เรา การทำงานเราได้เลยนะครับนี่คือสิ่งสิ่งที่ ผมแนะนำกับเพื่อนครูว่าใช้โปรแกรมนี้ง่ายกว่าอีกหลายๆโปรแกรมนะครับ ก็หวังว่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็คงจะจะเสร็จนะครับในห้านาทีแต่ด้วยเทคนิควิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาการตัดต่อนะครับมาตัดต่อให้เพื่อนครูดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับเมื่อเรา Export ไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะมาเปิดนะครับ จะติ๊กที่ Open Output Folder นะครับแล้วก็คลิกที่โอเคครับ เราก็เจอนะครับตัวนี้นะครับสิ่งที่เรา Export มาแล้วนะครับ เจ็ดนาทีกว่าๆใช้เวลา แปด นาทีนะครับ ได้ไฟล์ขนาดเล็กนะครับ แต่ก็ผมคิดว่าคงเพียงพอในการ อัดคลิปที่จะสอนนักเรียนนะครับ สำหรับความละเอียดนะครับ เดี๋ยวก็จะดูนะครับว่าพอออกมาเป็นวิดีโอ นะครับ นะครับนี่ครับขนาดไฟล์เท่านี้ครับ เล็กหน่อยแต่ว่าเราก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกขยายได้นะครับ นะครับ ความละเอียดก็จะน้อยลงมาหน่อยนะครับ สำหรับ เรา งานที่ไม่ละเอียดนะครับ แต่ถ้าเป็นครู อยากได้ความละเอียดที่สูงก็ต้องแลกนะครับ กับการที่ render นะครับ ด้วยระยะเวลาที่นานขึ้นนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นคลิปส่งท้ายนะครับ ในการ ใช้โปรแกรม Movavi Video Editor Plus นะครับ